คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันศุกร์ที่ 27 กันยายน พศ 2567 กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับ สำหรับสูตรของแอดนะครับใครที่อยู่ในบ้านนะครับเม็ดเดียว4นะครับมา 4 5 ก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับ ก็ได้มี FC พี่น้องนะครับอยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับแอดก็จะมาจุดขอโชคชีพี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับจะเป็นคาถาขอโชค จะเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ FC พี่น้องสนใจคาถาพระคดา หรือว่าคาถาขอโชคขอหวยก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสัง พุทธยสังปัจเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจระ นยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะ ยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยติทางฮูรูฮูรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพลังก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของงดใช้เสียง FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับ เดี๋ยว FC พี่น้องเห็นตัวเลขไม่ชัด แอดก็จะขยับมาให้เห็นนะครับ เพราะว่าเลขธูปมันเคลื่อนนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะเห็นไม่ชัดนะครับ ผมค่อนข้างจะเคลื่อนหน้าเคลื่อนหลังนะครับ ตามนี้นะครับ สำหรับเลขธูปบารมีปู่ทวดก็สุดเรียบร้อยแล้ว ก็ขอบุญบารมีปู่ทวด ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ที่ 27 กันยายนนะครับ พ.ศ. 2567 ให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผม เลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นไงคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆ ได้นะครับ ความเห็นอาจแตกต่างกันออกไป เผื่อเพื่อนๆ มีโชคด้วย สำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับ สามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับ ความเห็นตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับ FC พี่น้องที่ชอบแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวดก่อนออกไปนะครับ หลวงพ่อรวยพันล้านก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดตาม กดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้า สำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ